ระบบเจ้าสำนักต่างมิติ ตอนที่ 56 เจ้าแข็งแกร่งจริงๆ หวังลิ่วอันมองไปที่เหยากวงอย่างชื่นชม ในการประทะกันครั้งสุดท้ายเมื่อครู่นั้นหากไม่ใช่อีกฝ่ายอยู่ในท่าที่ไม่เหมาะสมตัวหวังลิ่วอันเองก็คงจะเป็นฝ่ายแพ้ไปแล้ว นี่ขนาดอีกฝ่ายใช้แค่มือเดียวเท่านั้นยังสามารถทำได้ขนาดนี้ หวังลิ่วอันมองไปที่มืออันสั่นเทาของตัวเองด้วยหัวใจที่เต้นตึกตักมือของเขาในตอนนี้นั้นมันรู้สึกชาพอสมควรกับการประทะเมื่อครู่ หากไม่ใช่เหยากวงมีอาการบาดเจ็บที่ไหล่ก็คงจะเป็นเขานี่แหละที่สู้ต่อไม่ได้ เฮ่อเหล่าผู้อาวุโสก็เคยบอกกับข้าอยู่ว่าการต่อสู้ของเหล่ายอดยุทธนั้นตัดสินกันได้เพียงจังหวะเดียวหากเสียจังหวะของตนไปแม้แต่ชั่วครู่นั่นก็อาจจะเป็นจุดจบได้ เหยากวงถอนใจยาวออกมาพลางบ่นพึมพำแต่ถึงแบบนั้นข้าก็ไม่คิดเลยว่าผู้บ่มเพาะตัวเล็กๆแบบข้าจะได้พบเจอมันกับตัวนี้มันไม่ใช่เรื่องของผู้บ่มเพาะระดับสูงหรอกเหรอ เหยากวงใช้มืออีกข้างที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเก็บหอกขึ้นมาก่อนจะหันไปพูดกับหวังลิ่วอันว่า ข้าได้เรียนรู้แล้วหากในอนาคตมีโอกาสที่เราได้ประลองกันอีกข้าจะไม่แพ้อย่างแน่นอน ได้ยินเช่นนั้นหวังลิ่วอันก็ยิ้มอ่อน หากมีครั้งหน้าข้าก็ไม่คิดจะแพ้เช่นกัน ทั้งสองคนประสานมือคารวะให้กันด้วยรอยยิ้มฉันมิตรก่อนจะเดินลงเวทีไป อันที่จริงอาการบาดเจ็บที่ไหล่ของเหยากวงนั้นก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร เพียงแต่ว่าหากเขายังฝืนสู้ต่อไปแล้วอาการมันแย่ลงการแข่งในรอบที่เหลือเขาคงจะต้องลำบากแล้ว แม้เขาจะไม่ได้เห็นคนอื่นนอกจากคนของสี่สำนักใหญ่เป็นคู่แข่งซึ่งนี่ไม่ใช่การดูถูกคนเหล่านั้นเพียงแต่เหยากวงแค่ประเมินคนเหล่านั้นเอาไว้ต่ำมากเฉยๆซึ่งมันก็เรื่องเป็นจริงที่ว่านอกจากสี่สำนักใหญ่แล้วคนจากสำนักอื่นๆล้วนแต่ได้ฝีมือต่อให้มีระดับพลังเท่ากันก็ยังสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดาย แน่นอนว่าหากเป็นตามปกติเขาคงจะคิดสู้ต่อเพราะถึงยังไงต่อให้เหลือเพียงแขนข้างเดียวเขาก็คิดว่าเขาสามารถจัดการคู่แข่งที่เหลือได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าในปีนี้นั้นเขตเฟิงอยู่ได้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ถึงกับมีศิษย์ที่มีพรสวรรค์เทียบเท่ากับศิษย์จากสี่สำนักใหญ่ผุดออกมา ซึ่งในที่นี้นั้นไม่ได้หมายถึงคนจากสำนักเทียนหลงเพราะในความคิดของเหยากวงทั้งซูเหมยและเหลยจี้นั้นมีพรสวรรค์ที่สูงส่งกว่าตัวเขาและอาจจะเหนือกว่าศิษย์ของทุกสำนักในอาณาจักรนี้เลยด้วยซ้ำหากเทียบกับคนในระดับเดียวกัน แต่คนที่เขาหมายถึงอยู่ในตอนนี้ก็คือคนอื่นๆจากเขตเฟิงหยู คนพวกนี้นั้นไม่ได้ไปกว่าพวกเขาสักเท่าไหร่เลยโดยเฉพาะหงจิงหนิงจากสำนักน้ำนิ่ง เหยากวงสังเกตนางมาตั้งแต่รอบที่นางได้เจอกับหวังลิ่วอันแล้ว ฝีมือของนางนั้นหากให้ต่อสู้อย่างจริงจังกับหวังลิ่วอันไม่ใช่การประลองเกรงว่าหวังลิ่วอันก็มีโอกาสชนะไม่เยอะ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะรักษาสภาพตัวเองเอาไว้ดีกว่าหากเขาดึงดันต่อสู้ต่อไปแล้วเกิดเจ็บหนักขึ้นมาจริงๆไม่ว่าแพ้หรือชนะหวังลิ่วอันในรอบนี้ เขาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเอาชนะหงจิงหนิงในวันพรุ่งนี้ได้อย่างแน่นอนหากเขาเหลือเพียงแขนข้างเดียวที่ใช้การได้ หลังจากจบการประลองของหวังลิ่วอันและเหยากวงลงไปแล้ว คู่อื่นๆก็ทยอยขึ้นมาบนเวทีกันตามปกติซึ่งก็แน่นอนว่ามันก็ยังคงน่าเบื่อเช่นเคยสำหรับไปลู่หลิน และในวันถัดมาวันสุดท้ายของการประลองในวันนี้นั้นต่างเป็นรอบตัดสินของทุกคน ซึ่งในวันนี้นั้นเหมือนจะคึกคักเป็นพิเศษเพราะดูเหมือนว่าผู้ปกครองอาณาจักรจะลงมาชมด้วยตนเอง แน่นอนว่าคนที่กล่าวถึงนี้ก็คือจักรพรรดิซิงหลงองค์ปัจจุบัน และการที่คนระดับนั้นโผล่มาที่นี่นั้นก็ไม่ใช่เพียงแค่ชมดูแต่อย่างใดเพราะวันสุดท้ายนี้จะมีการมอบรางวัลสำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกคนเมื่อการแข่งจบลง จักรพรรดิซิงหลงจึงต้องมาประทานรางวัลด้วยพระองค์เองเพราะถึงยังไงนี่ก็เป็นการแข่งขันเพื่อคัดเลือกตัวแทนของอาณาจักร ตัวเขาที่เป็นผู้ปกครองของอาณาจักรจะไม่สนใจก็คงจะไม่ได้ คนนั้นน่าเหรอจักรพรรดิซิงหลงไปลู่หลินมองไปยังที่นั่งที่ถูกจัดไว้พิเศษที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเอ่ยถามออกมา ใช่แล้วเห็นหน้าโง่ๆแบบนั้นแต่ก็มีความหลักแหลมไม่น้อยเลยทีเดียว ได้ยินประโยคที่ไม่ควรเอ่ยดังขึ้นมาจากด้านหลังเพื่อตอบคำถามของเขาไปลู่หลินก็ถึงกับตกตะลึง คนอื่นจากเขตเฟิงอยู่เองก็ไม่ต่างกันทุกคนอ้าปากกว้างจนแทบจะยัดไข่เข้าไปได้ทั้งลูก ใครกันที่กล้าเอ่ยคำพูดแบบนั้นกับผู้ปกครองของอาณาจักรแบบนี้ ไงเจ้าหนุ่มไปลู่หลินหันขวับไปอย่างรวดเร็วที่ต้นเสียง และก็ได้พบกับซิงหลงกวนที่ยิ้มร่าอยู่ด้านหลังของเขา นี่ท่านผู้อาวุโสหลงทางอีกแล้วเหรอที่นั่งของท่านน่าจะอยู่ตรงนั้นนะไปลู่หลินชี้ไปที่ที่นั่งพิเศษ นี่เจ้าหนุ่มข้ารู้หรอกซิงหลงกวนกล่าวอย่างไม่สบอารมณ์ ข้าก็แค่อยากจะมานั่งใกล้ๆเจ้าเพื่อดูว่าเวลาลูกศิษย์เจ้าแพ้แล้วเจ้าจะทำหน้าอย่างไรก็เท่านั้น ก็แบบนี้ไงไปลู่หลินส่งรอยยิ้มหวานไปให้ซิงหลงกวน นี่เจ้าจะไม่เลือดเย็นไปหน่อยหรือเห็นศิษย์ตัวเองแพ้แล้วยังยิ้มแบบนั้นอยู่อีกหน้าขนลุกซิงหลงกวนแอบไม่สบอารมณ์ เจ้าเด็กบ้านี้ไม่ใยดีกับคำยั่วยุของเขาเลย แหมท่านก็ดูสิศิษย์ข้าหน้าระดับพลังต่ำที่สุดในการแข่งเลยนะหากจะแพ้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนี่ไปลู่หลินพูดด้วยสีหน้าจริงจัง แต่ในฉับพลันรอยยิ้มน่ารังเกียจอันคุ้นเคยก็เผยออกมาบนใบหน้าของไปลู่หลินก่อนที่เขาจะพูดต่อว่า แต่ก็ณระดับพลังต่ำที่สุดแต่ก็ยังไม่เคยแพ้เลยสักครั้งข้าควรทำหน้ายังไงดีนะ ซิงหลงกวนได้ยินน้ำเสียงกวนประสาทของอีกฝ่ายก็ถึงกับหนังหน้ากระตุกเจ้าเด็กบ้านี่มันจะอัจฉริยะเกินไปแล้วเรื่องทำให้คนโมโหเนี่ย แค่น้ำเสียงก็สุดจะทนแต่ดูรอยยิ้มของมันสินี่จะน่ารังเกียจมากกว่านี้ได้อีกไหม ซิงหลงกวนต้องพยายามระงับอารมณ์ของตนอย่างสุดความสามารถรบเพื่อไม่ให้ตนเองตะบันหน้าอีกฝ่าย เห็นบรรพชนยุทธสองคนประชันคารมกันราวกับเด็กคนจากเขตเฟิงอยู่เองก็ได้แต่ทำหูทวนลม พวกเขาไม่อยากจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ได้เห็นรอยยิ้มแบบนี้ของไปลู่หลินที่เคยได้ยินมาจากอู่เย่เอ๋อจริงๆเป็นครั้งแรก มันทำให้พวกเขาถึงกับได้แต่ยิ้มแห้งๆออกมาในใจของพวกเขาต่างก็คิดแบบเดียวกันว่า รอยยิ้มแบบนี้ไม่ว่าใครก็ตามที่เห็นก็คงอยากจะซัดหน้าอีกฝ่ายกันทั้งนั้นนี่คนระดับนี้มีรอยยิ้มแบบนี้ได้ไงกัน นี่ผู้อาวุโสเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าศิษย์ข้าได้เป็นตัวแทนข้าจึงอยากจะรู้ว่างานประลอง10อาณาจักรนั้นจะจัดขึ้นที่ไหนหรือ ไปลู่หลินเอ่ยถามอย่างไม่สนใจท่าทีของคนรอบข้าง เรื่องนั้นหรือก็อาณาจักรเพื่อนบ้านของเรานี่แหละราชอาณาจักรหูเป่ยที่มีชายแดนอยู่ติดกับเราทางทิศตะวันตกซิงหลงกวนตอบกลับ อาณาจักรหูเป่ยสินะแล้วพวกนั้นอยู่ในระดับไหนล่ะ สำหรับการประลองก็3อันดับแรกเลยล่ะ ส่วนความแข็งแกร่งโดยรวมก็ถือว่าสูงกว่าอาณาจักรเราเยอะอยู่เพราะที่อาณาจักรนั้นผู้นำสำนักส่วนใหญ่มักจะเป็นระดับบรรพชนยุทธกันทั้งนั้น ขุมพลังที่อาณาจักรนั้นมีไม่ได้น้อยหน้าราชอาณาจักรเซี่ยเลย หือมีระดับบรรพชนยุทธให้เกลื่อนเลยสินะไปลู่หลินคิดในใจ แล้วใน10อาณาจักรนี้มีอาณาจักรอื่นอีกไหมที่มีความแข็งแกร่งระดับนั้นหรือมากกว่า ก็ไม่ถึงขนาดแข็งแกร่งกว่าหรอกแต่อาณาจักรที่มีทรัพยากรบุคคลในระดับเดียวกันนั้นก็มีอยู่อีก2อาณาจักรก็คือราชอาณาจักรเว่ยกับราชอาณาจักรไหเทียน อาณาจักรเว่ยอยู่ทางตะวันตกของอาณาจักรหูเป่ยส่วนอาณาจักรไหเทียนนั้นก็มีพรมแดนติดกับทางเหนือของอาณาจักรเว่ยซิงหลงกวนอธิบายไปพลางลูบเคราไปพลาง3อาณาจักรนี้แหละที่เป็นอันดับต้นของพันธมิตร10อาณาจักรเลยพวกนี้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาโดยตลอดและครอง3อันดับแรกในการแข่งอยู่เสมอซิงหลงกวนส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ ทั้งๆที่มีอาณาเขตอยู่ติดกันแท้ๆแต่ไฉนถึงได้มีความแตกต่างกันขนาดนี้ ในเวลาเดียวกันขณะที่ไปลูหลินกำลังพูดคุยกับซิงหลงกวนอยู่นั้นในสนามประลองก็มีการเคลื่อนไหว สตรีชุดสีน้ำเงินอ่อนนางหนึ่งก็ค่อยๆก้าวขึ้นไปบนเวทีอย่างเนิบนาบใบหน้าสละสลวยของนางทำให้เหล่าผู้ชมถึงกับรู้สึกหลงไหล ในขณะเดียวกันที่ฝั่งตรงกันข้ามชายหนุ่มหน้าคุ้นก็ก้าวเดินขึ้นมาอย่างมุ่งมั่นเช่นกัน หลังจากได้เห็นผู้เข้าประลองทั้งสองเหล่าผู้ชมที่อยู่โดยรอบต่างก็พากันส่งเสียงเฮอออกมา เหยากะวงเหยากะวงเหยากวง หงจิงหนิงหงจิงหนิงหงจิงหนิง ทุกคนต่างพากันเรียกชื่อของทั้งสองคนในสนามกันอย่างบ้าคลั่งในรอบที่ผ่านมาเหล่าผู้ชมล้วนได้เห็นฝีมือของผู้เข้าประลองกันทุกคนแล้ว ซึ่งถึงแม้สองคนนี้จะเคยแพ้หวังลิ่วอันมาแล้วก็ตามแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฝีมือของพวกเขานั้นไม่ได้ถึงกับห่างชั้นกัน โดยเฉพาะสองคนที่กำลังยืนประชันหน้ากันอยู่ในขณะนี้เรียกได้ว่าความสามารถอยู่ในระดับเดียวกันอีกทั้งการประลองในรอบนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะได้เป็นตัวแทนคนที่สองของกลุ่มนี้อีกด้วย แล้วแบบนี้จะไม่ให้พวกเขาคาดหวังกับการประลองในครั้งนี้ได้เหรอ กลุ่มที่หนึ่งคู่ที่สี่ เหยากวงจากสำนักขุนเขาเขตใต้พบกับ หงจิงหนิงจากสำนักน้ำนิ่งเขตตะวันออก สิ้นเสียงประกาศของเฮ่อเชียนชิวผู้ชมโดยรอบต่างพากันเงียบเสียงลงในทันทีพวกเขาต่างพากันสูดหายใจเข้ากันอย่างลุ้นระทึก เหยากวงจากสำนักขุนเขาโปรดชี้แนะด้วย หงจิงหนิงจากสำนักน้ำนิ่งโปรดชี้แนะด้วย สิ้นเสียงแนะนำตัวของทั้งสองคน ทั้งคู่ต่างก็กระชับอาวุธในมือของตนพร้อมกับตั้งท่าเตรียมต่อสู้ สีหน้าของทั้งสองไม่ได้มีร่องรอยของความเคร่งเครียดแม้แต่น้อยมีเพียงความมุ่งมั่นที่ฉายแววผ่านประกายในดวงตาออกมา และเพียงไม่นานหนึ่งหอกหนึ่งกระบี่ก็เคลื่อนที่เข้าหากันราวกับมีแม่เหล็กมาดึงดูด เกิดประกายไฟขึ้นมาเล็กน้อยในการประทะกันทำเอาคนดูถึงกับขนลุกซู่ในความกระทันหันนี้ หลังจากปะทะครั้งแรกกันไปแล้วการโจมตีครั้งต่อไปก็ตามมาในทันที ทั้งคู่ต่างปลดปล่อยท่าโจมตีของตนออกไปโดยไม่คิดที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับเสียงก้องแก๊งของโลหะดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่มันจะไม่อันตรายใช่ไหมนะ กูตงเอ่ยถามขึ้นเมื่อเห็นทั้งสองคนในสนามปล่อยกระบวนท่าโจมตีออกมาพร้อมกันโดยไม่มีใครคิดจะตั้งรับเลย หากพวกเขายังคงทำแบบนี้โดยไม่สนการตั้งรับหลักก็ถ้าโชคร้ายก็อาจจะถึงกับชีวิตเลยนะ หวังหงกล่าวอย่างเป็นกังวล การที่ผู้บ่มเพาะต่อสู้กันด้วยกระบวนท่าโจมตีทั้งคู่นั้นหากผิดพลาดขึ้นมาจะไม่สามารถป้องกันการโจมตีที่เล็ดลอดมาได้ ตามปกติในการต่อสู้ของผู้บ่มเพาะนั้นจะเป็นการหาจังหวะในการออกกระบวนท่ามากกว่าหากอีกฝ่ายออกกระบวนท่าได้เร็วกว่าการที่ตนจะใช้กระบวนท่าโจมตีสวนกลับไปนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายมาก เพราะการออกตัวทีหลังยังไงก็เสียเปรียบอยู่แล้ว หากไม่ใช่ว่าระดับพลังที่ต่างกันจริงๆหรือเป็นกระบวนท่าจากเคล็ดวิชาที่ระดับสูงกว่าการตอบโต้กระบวนท่าโจมตีด้วยการโจมตีนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรับมือกับอีกฝ่ายได้ ดังนั้นการตั้งรับจึงสมเหตุผลที่สุดแล้ว และถึงแม้ทั้งคู่จะออกกระบวนท่าโจมตีมาพร้อมกันก็ใช่ว่าจะเหมือนการต่อสู้ในหนังเพราะถึงยังไงเคล็ดวิชาหรือกระบวนท่าส่วนใหญ่ในโลกนี้นั้นก็แทบจะเป็นรูปแบบที่ตายตัว ดังนั้นความยืดหยุ่นในการรับมือเหตุการณ์เฉพาะหน้าจึงต่ำมาก มันไม่เหมือนในหนังที่วิธีดาบหรือกระบี่จะเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันได้ ดังนั้นตอนนี้หากกระบวนท่าของฝ่ายไหนถึงตัวของอีกฝ่ายได้ก่อนก็แทบจะการันตีชัยชนะได้เลย และในขณะเดียวกันก็อาจจะเลี่ยงบาดแผลฉกรรจ์ไม่ได้เช่นกัน ถงจี้หลินเองก็ย่นคิ้วหนักนางเป็นผู้อาวุโสของสำนักน้ำนิ่งหากจะถามว่าใครเป็นกังวลที่สุดในตอนนี้ก็คงไม่พ้นที่จะเป็นนาง หงจิงหนิงเป็นศิษย์ที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในสำนักหากเกิดอะไรขึ้นกับหงจิงหนิงนางก็คงไม่มีหน้าจะกลับไปที่สำนักอย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่ถงจีหลินที่เคร่งเครียด ในตอนนี้ข้างเวทีประลองเฮ่อเชียนชิวเองก็คิดหนักไม่แพ้กันแม้เขาจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสองคนนี้ แต่ในฐานะผู้ดูแลจากสถาบันหลวงที่คอยอบรมสั่งสอนนักเรียนเขาไม่อยากเห็นคนหนุ่มสาวที่มีพรสวรรค์ของอาณาจักรนี้ต้องหมดอนาคตลงเพราะการประลองแค่นี้ แม้มันจะเป็นการประลองเพื่อค้นหาตัวแทนของอาณาจักรก็ตามแต่มันก็ไม่ได้มีค่าถึงกับต้องมาเสียอนาคตของผู้มีพรสวรรค์ไปเพราะเรื่องแบบนี้ ในฐานะผู้ดูแลของสำนักหลวงที่เป็นข้าราชบริพารของอาณาจักรเขาย่อมคาดหวังให้อาณาจักรนี้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นขึ้นไป โดยเฉพาะเหล่าผู้บ่มเพาะจากสำนักต่างๆที่เป็นเสมือนดาบที่คอยช่วยค้ำจุนอาณาจักรนี้แม้จะรู้ดีว่ามันยากเย็นแค่ไหนแต่เขาก็ยังอยากเห็นระดับของผู้บ่มเพาะในอาณาจักรมีระดับสูงขึ้นไปอีก มันไม่ควรมีเพียงบรรพชนยุทธแค่หนึ่งหรือสองคนเท่านั้นเขาอยากจะให้อาณาจักรนี้อยู่ในระดับเดียวกันกับพวกราชอาณาจักรเว่ยหรือราชอาณาจักรหูเป่ย ที่เหล่าผู้นำสำนักมากมายล้วนแล้วแต่เป็นระดับบรรพชนยุทธ แม้มันจะเป็นไปได้ยากเพราะพลังจิตวิญญาณที่แห้งแล้งแต่เขาก็ยังหวังอยู่ลึกว่าสักวันมันจะเป็นไปได้ ดังนั้นจึงต้องเริ่มด้วยการปกป้องอนาคตของเหล่าผู้มีพรสวรรค์แบบนี้เอาไว้ คิดได้เช่นนั้นเฮ่อเชียนชิวก็เริ่มโคจรพลังของตนอย่างลับๆหมายมั่นว่าจะเข้าไปหยุดทันทีหากมีอะไรผิดพลาด ระบบเจ้าสำนักต่างมิติเป็นผลงานที่ช่องนิยายมือใหม่หัดแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และทางเราจะยินดีเป็นอย่างมากหากท่านแสดงความคิดเห็นกดถูกใจและกดติดตามให้กับเราช่องนิยายมือใหม่